โครงการกฐินของหลวงพ่อธัมมชโยถือว่าเป็นโครงการสร้างความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่เมื่อพระไม่ครบ5รูปก็เลยทำให้คณะญาติโยมแต่ละวัดไปชักชวนลูกหลานให้เข้ามาบวชในพรรษาซึ่งก็เป็นการดีได้เข้ามาศึกษาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการเพิ่มจำนวนพระให้กับพระพุทธศาสนาด้วยบางวัดทำไม่ค่อยเป็นก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทางใกล้และไกลได้มาร่วมบุญได้มาเพิ่มเติมในศาสนพิธีมากล่าวนำคำถวายกฐินก็มีรูปแบบที่ชัดเจนขึ้นทำให้คนเลื่อมใสศรัทธาขึ้นในละแวกวัดอาตมาก็มีหลายวัดที่ได้รับการอนุเคราะห์จากหลวงพ่อรวมถึงวัดอาตมาก็ไม่ใช่ว่าจะประโยชน์น้อยเพราะว่าฝ้าพระอุโบสถเป็นไม้ฝาเชอร่าแตกมาหลายปีแล้วได้นำเงินกฐินของหลวงพ่อธัมมชโยมาบูรณะเปลี่ยนเป็นไม้สักได้สำเร็จถือว่าเป็นพระคุณของหลวงพ่อได้สร้างคุณประโยชน์ในการที่จะให้กุลบุตรเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนามากขึ้นและก็ยังมีจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆไปช่วยทำนุบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์แต่ละวัดให้เป็นหลักชัยแก่ญาติโยมทั่วประเทศทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจว่าพระพุทธศาสนานี้จะต้องดำรงคงมั่นไปตราบนานเท่านาน โครงการต่างๆมากมายของหลวงพ่อธัมมชโยนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธในการที่จะฟื้นฟูศีลธรรมโลกแม้แต่อาตมาก็ยังได้บวชพระในโครงการแสนรูปเหมือนกับได้เกิดใหม่ในร่มกาสาวพัสของพระพุทธศาสนาพัฒนาตนทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งดีๆที่เราทำได้นี้ยังมีอีกเยอะ ในสมัยเป็นฆราวาสพอดีมีผู้นำบุญชักชวนมาบวชโครงการแสนรูปทั่วประเทศของวัดพระธรรมกายเมื่อพ.ศ. 2553 ก็เลยปรารภอยากจะบวชสักหนึ่งโครงการหลวงพ่อท่านก็สอนทุกอย่างให้เราเข้าใจบาปบุญคุณโทษข้อวัตรปฏิบัติคำสั่งสอนต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่จริยามารยาทการทำความสะอาดท่านสอนด้วยความมีเมตตาไม่เบื่อหน่ายทำให้เราระลึกถึงการปฏิบัติตัวในพระพุทธศาสนาจะทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นผ่านการฝึกตัวสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างการเรียนปริยัติบ้างก็เกิดความซาบซึ้งอยากจะจับหนังสือมาอ่านมาท่องมาเรียนภาษาบาลีภาษาดั้งเดิมของพระพุทธศาสนาอยากจะเข้าใจพระธรรมวินัยมากขึ้นถือเอาการเล่าเรียนหนังสือนี้มาเป็นแรงจูงใจก็เลยทำให้เลิกบุหรี่ได้โดยเด็ดขาดหลังจากที่ดูดมาตั้งแต่อายุ 20 ปีตอนนี้รู้สึกว่าโล่งเลยก็ถือว่าชนะแล้วนะคิตังเม
ปริยัตินี่มีความสำคัญนะบวชเป็นพระเป็นเณรแล้วเนี่ยถ้ายังมีร่างกายแข็งแรงต้องศึกษาเราเรียนพระปริยัติธรรมเพราะยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังสดชื่นไม่มีภารกิจเครื่องกังวลแล้วก็เป็นหน้าที่ของพระของเณรที่จะต้องศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้แล้วก็ฝึกฝนให้มันเป็นไปตามคำสอนของท่านแล้วก็นำธรรมะที่ได้เรียนรู้นะมาสั่งสอนกันเอง กับสั่งสอนญาติโยมนี่เป็นกิจที่สำคัญเลย
คำสอนหลวงพ่อท่านสร้างแรงจูงใจเป็นแบบอย่างให้เราอยากจะประพฤติปฏิบัติตามไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือที่สุดแห่งธรรมตามที่หลวงพ่อท่านได้สั่งสอนไว้ก็ได้ไปต่อยอดโดยการศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมพัฒนาตนจนมาเป็นพระที่สามารถนำองค์ความรู้ที่เราได้เรียนพระธรรมบทเรื่องราวตัวอย่างของคุณงามความดีมากมายในภาษาบาลีไปเทศนาสั่งสอนชี้แจงแยกแยะความผิดถูกชั่วดีให้แก่ญาติโยมได้เข้าใจก็ถือว่าเป็นศักยภาพที่ตนเองไม่นึกว่าจะมีในตนนั้นการเล่าเรียนนี้จึงไม่จำกัดอายุปัจจุบันนี้ 16 พรรษาแล้วจบปริญญาธรรม3ประโยคและก็หลักสูตรพุทธศาสตร์ปริญญาตรีปฏิบัติหน้าที่เจ้าอาวาสวัดท่าชัยศรีสุทธาวาสจังหวัดนครนายกเมื่อการพัฒนาวัดจะต้องพร้อมกับพัฒนาคนไปด้วยก็อาศัยโครงการอบรมต่างๆของวัดพระธรรมกายนำไปปรับปรุงใช้ในวัดทางนี้ทางวัดเราก็เลยมีโครงการบวชชีพราหมณ์ประจำปีทุกวันพระนี้ก็จะมีโครงการสวดมนต์สัญจรมีการสมาทานรักษาศีลบูชาพระรัตนตรัยเทศนาสวดมนต์อบรมสมาธิโดยการเวียนตามวัดต่างๆในตำบลนั่นแหละมีทั้งญาติโยมที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเยาวชนมาทำกิจกรรมในวัดเป็นอันมาก กราบขอบพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยกับผมได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยผ่านครูบาอาจารย์ของโครงการบวชแสนรูปจนมีความรู้ก็ได้ไปต่อยอดศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมปัจจุบันนี้ก็ถือว่าได้เป็นพระภิกษุที่สมบูรณ์แบบได้มาเป็นเจ้าวาดเป็นผู้นำที่จะสั่งสอนญาติโยมแล้วก็พระสงฆ์สามเณรในวัดให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองดังนั้นก็ขอให้บุญบารมีทั้งหลายของพระรัตนตรัยจงไปดลบันดาลให้หลวงพ่อธัมมชโยนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นร่มโพล่มไทรแก่ญาติโยมแล้วก็พระสงฆ์องค์เณรในหลักของพระพุทธศาสนาต่อไปตราบนานเท่านานเทอญ